สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ ตอนนี้น้ำอยู่ที่บ้านดินหอมค่ะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ มีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นหลายๆเรื่องเลยค่ะ ก็เลยขอทำบันทึกไว้นะคะ ปกติแล้วน้ำขายพวกงานสปาใช่ไหมคะ ตอนนี้น้ำมาขาย น้ำดื่มแล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกงานน้ำชงๆนะคะ เปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟหน้าบ้านน้ำเองนะคะ อันนี้น้ำเปิดร้านกาแฟแล้วก็จะมี กาแฟ สดกาแฟโบราณ แล้วก็เนสกาแฟอะไรพวกนี้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ กระมังไม่ได้เก็บช่างกระมังนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆหรือว่าผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่กำลังชมอยู่เนี่ย ช่วงโควิดเนี่ย อย่าปล่อยจิตให้ว่าง อย่าปล่อยใจให้ว่าง หากิจกรรมอะไรที่คิดว่า เอ้ย ทำได้ยาวๆ หรือว่าทำได้พักนึงแล้วจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ก็ได้ คือช่วงโควิดเป็นช่วงที่ ว่างไงคะ ช่วงว่าง แล้วก็อาจจะฟุ้งซ่านได้ อาจจะเครียดได้ เพราะว่า งานน้อยลง เงินก็น้อยลง เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอะไรที่มาเสริมกับชีวิตเรานะคะ เช่นการทำงานอื่นๆ อย่างน้ำอะเปิดร้านน้ำเลย เปิดร้านน้ำขึ้นมาเลย ไม่เคยชง ไม่เคยทำ ไม่เคยเป็นนะคะ เริ่มต้นนะคะ น้ำก็ได้ เจ้าเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่น้ำใช้เล่นก่อน ก็คือเป็นเครื่อง เป็นกาแฟ เป็นเครื่องชงกาแฟ ไม่ใช่ชงกาแฟ เป็นเครื่อง ทำกาแฟ สกัดกาแฟใช่ไหมคะ สกัดน้ำ เฮ้ย มันก็สนุกดี มันก็โอเค มันก็ใช้ได้ แต่ว่า เราก็ยังไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจน้ำก็เริ่มไปศึกษาใน YouTube พอศึกษาไปศึกษามา ก็เรียนรู้ว่า เฮ้ย มันทำอะไรได้ตั้งเยอะ หลังจากนั้นก็เลยคิดแบบว่า ไม่ปรึกษาใครเลย ก็อยากจะทำก็ทำนะคะ ที่บ้านมีเคาน์เตอร์ มีชั้น มีอะไรนะคะ ก็ลากออกมาตั้งหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ในการทำกาแฟ ว่ามีอะไรบ้าง อะไรบ้าง ก็ลงทุนไปประมาณแบบ เป็น ก็ถึงหมื่นแล้วมั้งคะ แต่ว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยถูกมาก คือ เริ่มต้นเครื่องชงกาแฟนะก็เริ่มจากที่เหมือนกับเอามาเล่นก่อน ก็คือ 1,800 บาทนะคะ แล้วก็มีแถมเครื่องบด ตัวนี้มาด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องบดตัวนี้เนี่ยมันก็ถูกมากเลย มาแถมมาพร้อมๆกันนะคะ เพื่อที่จะบดให้มัน เป็นผงได้ แล้วก็เอาไปเล่นกับ เครื่องคั้น เครื่องสกัดกาแฟได้นะคะ ทีนี้เบื้องต้นเราก็เล่นๆกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พอน้ำแบบอุตริอยากเปิดร้านขึ้นมา อยากจะมีอะไรทำ เพราะว่าพอโควิดแล้วพวกงานสปามัน drop มากเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรผลิตมาก ไม่มีออเดอร์มาก น้ำก็เลยเกิดอาการเหงา อยากจะทำอะไรเล่นๆนะคะ ก็เลยลาก ชั้นลากอะไรทุกอย่างนะคะ มาตั้งหน้าบ้าน แล้วก็เปิดเป็นร้านรวงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะไปให้ดูว่า ร้านเป็นยังไงนะคะ นี่หน้าตาร้านของเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ ชิคๆชิลๆเลยนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะ ร่มรื่นด้วยนะคะ สวยไหมเล่า แวะมากินกาแฟที่ร้านบ้านดินหอมได้นะคะ น้ำก็อยู่ทุกวันเลย ถ้าวันไหนไม่เจอก็ไม่อยู่นะคะ ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ เนี่ยบ้านน้ำ จะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ในนี้ก็จะเป็นพวกร้าน ขายเตาน้ำมันหอมเทียนหอมธูปอะไรพวกนี้นะคะ ก็ยังมีของอยู่ก็เข้ามาดูได้นะคะ ส่วนหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ขายเองชงเองเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็เข้ามาแวะเข้ามาได้นะคะ ที่พุทธมณฑลสาย 5 ค่ะ ร้านบ้านดินหอมนะคะ อยู่ในหมู่บ้านมณฑลนครค่ะ ซอยบางกระทึก 12 ข้างหน้าจะเป็นปั๊มบางจากค่ะ ตอนนี้ปั๊มบางจากมาตั้งแล้วนะคะ ก็เจอกันค่ะ ไปแล้วดีกว่า